สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับสำหรับหุ้นไทย จะจะมีให้ชมวันละสี่คลิปสี่รอบนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นครับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะแล้วก็ใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจอย่างเดียวนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ ทรัพย์มากขึ้นทวีโชค โชคดีดวงดีมากขึ้นทวีสุขมีความสุขนานๆนะครับ มีความสุขแต่ละทีแต่ละครั้งก็คือหัวเราะและยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานอะไรอย่างนี้นะครับนานๆนะแต่อย่านานเกินไปล่ะ เดี๋ยวหมอให้ยายาไม่ถูกนะประมาณนั้นนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ วันนี้หุ้นไทยเที่ยงมีอะไรบ้างเราก็มาชมกันได้เลยนะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมาแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมกดถูกใจตลอดมานะครับแทนคำขอบคุณนะจะให้เลขมาลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ มาชมกันเลยหุ้นไทยเที่ยงเจ็ด แปด เก้าเน้นที่เจ็ดกับแปดนะครับเจ็ดกับแปดนะจดเอานะครับทุกตัวนะส่วนเด่นบน สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับขอเลือกที่ ห้า หก เจ็ด แปดนะแล้วก็ขอเน้นที่เจ็ดกับแปดนะครับ เจ็ดอะไรคะนี่ เจ็ด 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 ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ เจ็ดนะครับส่วนแปดก็แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด สอง สอง แปด แปด สาม สาม แปด แปด สี่ สี่ แปดนะครับตัวรองคือเก้านะครับ เก้าคือรองนะ ส่วนเด่นสุดน่าจะเลือกเป็นที่เจ็ด กับแปดนะครับ จะวิ่งหรือจะลูดก็ได้นะครับ ลูดก็ได้นะตามนี้เลยนะครับชนชอบค่อยว่ากันนะ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นไปนะครับ ไทยเที่ยงนะครับ สีส้มนะวันนี้เป็นสีส้มนะ เจ็ด แปด เก้านะครับขอเน้นที่ห้า หก เจ็ด แปดนะครับบนนะ ส่วนคู่เจาะเนี่ยขอเป็น เอาทางไหนเอาทางท้ายนะ เอาทางท้ายนะครับวันนี้นะ เอาทางท้ายตัวรองคือ เก้านะครับเอาเก้าไปพิจารณาก่อนนะ ส่วนแปดกับเจ็ดเนี่ยวิ่งรูดนะครับ วิ่งกับรูดคนละอันนะแยกเลยนะครับประมาณนี้ ทางนี้นะครับเด่นนะอยู่ท้ายนะ ทางด้าน ด้าน อันนี้อันนี้อันนั้นเหมือนกันนะครับบนนะครับอันนี้นะอันนี้บนนะครับ ส่วนทางนี้เป็นตัวรองนะตัวรองนะครับทางนี้นะครับ อ่านี่ครับจดเอาทุกตัวเลยครับตามนี้หุ้นไทย เที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงนะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆเฮงๆนะครับสำหรับ หุ้นไทยเที่ยงก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับอ่าจดเข้าไปเลยนะครับจดเข้าไปเลยจดเข้าไปเอา ที่ได้ได้ให้ให้ดูตัวเลขไหมเมื่อกี้ โอ้ลืมกดเอาใหม่เอาใหม่มาดูนะครับดูตามนี้นะครับก็ขออภัยด้วยถ้าเกิดนั้น ลืมดู อืมอยู่ท้ายๆนะครับอยู่ท้ายๆนะ อ่าอยู่ท้ายๆ อ่า ตามนี้ขออภัยด้วยถ้าเกิดถ้าเกิดมันมันลืมเปิดหน้าจอเมื่อกี้ใช่หรือเปล่าไม่รู้แล้วก็ทำไปตามนี้นะครับ ครับ ไปนะ ครับตามนี้ก็แล้วกันนะอ่าครับถ้าเป็นลืมก็ขอให้ให้นั้นนะครับประมาณนี้นะครับครับขอบพระคุณมากๆครับสำหรับเที่ยงก็สวัสดีครับ